สวัสดีครับบุญหลวงมาหาแล้วครับบุญหลวงบุญหลวงมาหาแล้ว เดี๋ยวไปซื้อหมูปิ้งให้บุญหลวงดีกว่าเนาะ บุญหลวงบุญหลวงกินอะไรวันนี้บุญหลวงกินอะไรครับ กินหมูปิ้งเนาะเดี๋ยวไปหาหมูปิ้งเนาะหมูต้มไม่มีเนาะวันนี้เนาะลุงเนาะ ครับ
มึงก็มาได้ตัวอย่าง
หมูปิ้งเนาะบุญหลวงกินหมูปิ้งมันร้อนอยู่เลยบุญหลวง มันร้อนน้อยน้อยเดืองค่อยๆกินนะลูกเด้อ ค่อยๆกินนะลูกเด้อ มันร้อนร้อนอยู่นะครับเนาะ กินเลยครับกินเลยครับเย็นแล้วบ้างเลี้ยงแล้วบุญหลวงกินแล้ว บุญหลวงบุญหลวงกินให้อิ่มนะครับ เดี๋ยวพ่อไปขายผลไม้ก่อนนะครับ กินเลยนะครับ กินอย่าหล่นที่ลูกกินเลยครับกินเลยครับอย่าหล่นนะครับ กินให้อิ่มเลยครับ ผลไม้ครับมีมันแก้วพุทรา ส้มโอแตงโมเขียวหวาน วันนี้ขายดีพอได้อยู่ครับ ในตลาดก็คนคึกคักเหมือนกันวันนี้ หลวงปู่ก็ยืนบิณฑบาตอยู่นะครับ มีแม่ค้ามาขายอะไรเยอะแยะเลยวันนี้ จากเลยครับสองโลสามโล เรียกเอาเต็มที่เลยนะครับ ผักหวานก็มีเห็ดก็มี
หาหนาลำยอง แล้วก็อีแม่เมาก็เมาอ่ะ
จะไปเถินนั่น